สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงเนาะทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรเดิมเนาะตามกันต่อนะครับทั้งสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเนาะแล้วก็เลขวิ่งเด่น2ตัวบทล่างก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรในเลขดับนะครับก็ดับล่าง ก็คำนวณมาให้แล้วนะครับในงวดล่าสุดดับ10นะครับก็จะเป็น0 3 6 7 4ดับหน่วยก็จะเป็น8 2 2 0 0นะครับซึ่งดับหน่วยสูตรแรกก็ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมนะครับเนาะหลัก10นี่หลุดแล้วนะครับเนาะหลังจากที่เข้ามาหลายงวดนะครับก็นะครับเลขดับไม่แน่อาจจะมาเป็นเลขเด่นนะครับสถิติที่ผ่านมาจะหลุดก็จะเป็นในหลักหน่วยนี่แหละสูตรที่2 3 4 5ส่วนในหลัก10สถิติมักจะหลุดในสูตรที่2นะครับก็ตามนี้เนาะนะครับเนาะ นะครับสำหรับในเลขดับต่อมาก็จะเป็นในเลขเด่นนะครับนี่แหละสูตรนี้ ก็สูตรนี้เข้า หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะสลับกันไปนะครับเนาะ ก็งวดแรกก็ หลุดงวด2ก็ยังมางวด3มาเนาะนะครับงวด4หลุดนะครับงวด5นั่นแหละครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับก็ผลที่ออกนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ใน6 4 2แล้วก็09เนาะ ก็มาเนาะมาในที่บนนะครับรู้สึกว่าส่วนมากนี่จะมาบนเนาะเนี่ย สูตรเนี้ย หลังจากที่ทำมาเนี่ยเข้าบนนะครับ อันนี้ถ้าลดแต้มเพิ่มแต้มเนี่ยก็อาจจะเข้าบนเนาะงวดนี้ก็ลองดูว่าจะได้เลขไหนนะครับจะมาบนหรือเปล่าสูตรนะครับก็จะมีง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เราก็จะมาหานะครับในงวดล่าสุดเลยเนาะก็จะนำผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่6 5 8 6 4 2นะครับแล้วก็09นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งเราจะใช้ ในหลักแสน นะครับหลักแสนก็จะเป็น6นะครับ ตามด้วยในหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือ5เนาะ แล้วก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็น6ก็จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคูณที่9 9แล้วก็จะเป็น6นะครับนี่แหละ คูณกันแค่นี้นะครับ6 9เป็น54มี2เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ59เป็น45 6 6นะครับเป็น36เนาะ ก็จับบวกกันตรงนี้ก็จะได้5นะครับ นี่แหละวิ่ง5ตัวเดียวนะครับก็เราดูว่า5จะมาไหมนะครับ หรืออาจจะลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับ คิดว่านะครับน่าจะมาบนแหละนะครับเนาะเลขนี้ถ้าลดแต้มก็จะเป็น5 4ถ้าเพิ่มแต้มก็จะเป็น5 6นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในเลขวิ่ง สถิติก็เนาะสูตรหวยเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะครับที่ลงให้งวดแรกนี่ก็ลงแล้วนะครับ1 2 3 4 5เนาะ ลง5งวดนี่ก็คือเข้ามา3งวดเข้า3หลุด2ก็ยังเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับเนาะก็คงต้องตามต่อไปสำหรับในสูตรนี้ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรวิ่งงวดที่แล้วลงให้งวดแรกนี่ก็พลาดไปเลยนะครับแล้วก็สถิติทั้งปีเนี่ยครับทำคำนวณย้อนหลังไปก็เข้ามาแทบจะทุกงวดนะครับ ก็มาหลุดเนาะสูตรก็คือนำเลขหน้านะครับ เลขหน้าครั้งที่2เนาะแล้วก็เลขท้ายครั้งที่2นำมาคำนวณกันนะครับงวดที่แล้วพลาดเนาะวันนี้ก็หวังว่าจะกลับเข้ามานะครับ เรามาคำนวณต่อจากตรงนี้เลยนะครับสูตรแรกให้มา5นะครับสูตรที่2นะครับสูตรก็คือให้นำเลขหน้า นะครับเลขหน้าครั้งที่2เนาะ หน้า2ก็ หน้าครั้งแรกก็จะเป็น7 7 8ครั้งที่2ก็จะเป็น5นะครับ5 1 8เนาะแล้วก็เลขท้ายครั้งที่2ก็จะเป็น3 2 5ก็จับมาคูณกันนะครับ จับมาคูณกันเหมือนในงวดก่อนๆนะครับ อันนี้คูณเนาะ ก็จะเป็น1 2ได้2 8 5 40ก็จะได้0เราก็จะนำตรงนี้มาบวกกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็น3บวกกับ2บวกกับ0นะครับเอานะครับก็ได้เลขชนกันนะครับ นะครับแปลกเนาะ2สูตรเนี้ย ชนกันในที่5นะครับ สงสัยต้องเน้น5แล้วนะครับเนาะในงวดนี้ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีเนาะสำหรับในสูตรนี้อีกนะครับสูตรเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งตัวเดียว ในสูตรเลขหน้าเลขท้าย นะครับเอาต้องเอามาใส่ไปในแผ่นนี้เนาะเดี๋ยวจะหาสูตรไม่เจอนะครับ5 1 8 3 2 5เลขท้าย จับมาคูณกันตรงนี้1 2ได้2 8 5 40บวกกันก็จะเป็น 5 ผลในงวดที่แล้วก็ออก6 4 2แล้วก็09เนาะงวดที่แล้วพลาดไปงวดนี้ได้5ชนกันกับในเลขวิ่งในสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ลองดูนะครับสูตรนี้จะกลับเข้ามาเฮงมาปังได้หรือเปล่าลงเป็นงวดที่2แล้วนะครับลงงวดแรกนี่ก็พลาดไปเลยเนาะ ลงงวดแรกวันที่2นะครับพฤษภาคมก็อาจจะเหมือนในงวดนี้ก็ได้เนาะในสูตรนี้ก็ได้นี่ลงงวดแรกพลาด แล้วก็ในงวดที่2นี้ก็มาเข้านะครับ นี่แหละ2สูตรเนี้ย ชนกันในที่ในเลขนี้ ก็ขอให้มานะครับขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นี่ก็ลงงวดแรกนะครับ ก็มาเลยเนาะนะครับเด่นบนล่างนะครับ ส่วนในงวดที่2ที่ลงเนาะผลที่ออก ก็จะเป็นในที่ใน6 4 2ล่าง0 9ลงงวดที่2ก็ยังมาในเด่น4เหมือนเดิมก็ยังมาติดมาในเด่นบนเนาะก็ลองดูในงวดวันที่16พฤษภาว่าจะ ได้ในเลขไหนนะครับลงงวดที่3แล้ว สูตร ก็จะมีนี่แหละครับสูตร เด่นบนล่างนะครับ เรามาหาในงวดล่าสุดกันเลยเนาะ สูตรก็คือนะครับให้นำในหลัก10บน นะครับ10บนคูณเลขคงที่9หน่วยล่างคูณเลขคงที่2คูณกันได้เท่าไหร่ก็จับบวกกันแล้วก็จะลดแต้มนะครับ10บน10บนก็จะเป็น4หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็ จะได้9ก็จะคูณทั้งหมดด้วยเลขคงที่9แล้วก็2 4 9นะครับเป็น36 9 2เป็น18จับบวกกันนะครับ6บวกกับ8ก็จะได้4ลดแต้มนะครับลดแต้ม จาก4นะครับจาก4ก็จะเป็น5นะครับ ลดแต้มเนาะนะครับจาก4ก็จะเป็น3นั่นแหละนะครับเนาะก็ได้4กับ3 0 1 6 7ลดแต้ม4 3แล้วก็4นี่แหละครับ ก็ลองดูนะครับงวดนี้ว่าจะมานะครับมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับในสูตรนี้ตามสถิติแล้วนะครับที่คำนวณได้นะครับ อันนี้เนาะที่มา ทั้ง8ทั้ง9งวดที่แล้วมา4นะครับงวดที่แล้วเนาะ4 5ที่งวดที่ให้4 5มาก็มา5เนาะอันนี้มา4 8 9แล้วก็มา8มา9สลับกันมานะครับ3 4 4 5ก็ออก0 5 0 9เนาะ8 9 ก็3 4เนี่ยก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะวนออกเลขนี้แหละนะครับเหมือนใน4 5นี่แหละเนี่ยมี09ตรงเนี้ย3 4ก็มาต่อกันเลยนะครับเนาะเนี่ยก็อาจจะออกเลขเป็น8 6นะครับหรือ3 7 3 6 3 8นี่นะครับก็ลองดูนะครับนี่แหละ งวดล่าสุดเด่นบนล่างนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะนะครับเนี่ย แต่เนี้ยลงงวดแรกนะครับเข้ามาน่าจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เข้ามาแล้วนะครับ16งวดติดเนาะก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นงวดที่17งวดติดไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกสูตร นี้ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ เด่นบนล่างนะครับ16งวดติดแล้วเนาะ ก็ลองนำไปคำนวณกันดูนะครับส่วนสูตรเลขวิ่ง ตัวเดียว ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สูตรนะครับ เลขวิ่งนำเลขหน้าเลขท้ายมาคำนวณ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็นำเลขหน้านะครับมา เลขท้ายมาจับมาคูณกัน ก็จะได้ผลแบบนี้ อ่ะโอเคนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ